เครือข่ายผู้หญิงประชาสังคมภาคใต้ส่วนหนึ่งพวกเธอคือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับแต่ว่าวันนี้พวกเธอลุกขึ้นมาสื่อสารนำเสนออีกแง่มุมหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจต่อสถานการณ์ในพื้นที่รวมถึงช่วยสร้างบรรยากาศการพูดคุยสันติภาพติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมชายแดนใต้ครับ
ที่นี่คือตลาดนัดรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ แหล่งจำหน่ายสินค้ามือสองที่ได้รับความนิยมในพื้นที่ชายแดนใต้ วันนี้เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคม ลงพื้นที่เก็บภาพบรรยากาศ และสัมภาษณ์ผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนัดรูสมิแล เป็นงานฝึกหัดระหว่างการอบรมนักข่าวพลเมือง เพื่อให้ผู้หญิงชายแดนใต้ สามารถเป็นนักสื่อสารสาธารณะได้
ข้อดีที่จะได้สื่อสารเรื่องเอ่อเล่าเรื่องราวของ เหตุการณ์หรือผู้คนในพื้นที่ที่เราอยากเสนอในมุมมองของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้รู้เทคนิคในการสื่อสารความถูกต้องความแม่นยำในการใช้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
จุดเด่นของผู้หญิงก็คือว่าบางทีผู้หญิงไม่ใช่เป้า ผู้หญิงไม่ใช่เป็นที่จดจ่อหรือไม่ก็จับตามองของคนทั่วๆไป แต่ผู้หญิงนี่สามารถเผยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้เพราะ มากกว่าผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นคนที่รอบคอบ
การอบรมครั้งนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพแก่ผู้หญิงชายแดนใต้ ให้มีความสามารถด้านการสื่อสาร สามารถรายงานข่าว และสร้างความเข้าใจต่อสถานการณ์ในพื้นที่ สู่สาธารณะได้อย่างถูกต้อง รวมถึงช่วยสร้างบรรยากาศสันติภาพของชุมชน โดยหยิบยกเรื่องใกล้ตัวมาสื่อสาร
ในด้านที่จะสื่อสารให้คนที่อยู่ นอกเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยน้องจะได้รับรู้เรื่องราวของจังหวัดเรา เพื่อที่จะได้เผยแพร่ให้กับคนในประเทศของเราได้รับรู้รับทราบว่าประเทศของเราเนี่ยสามจังหวัดเราเนี่ยข่าวมันออกไปบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่ได้เลวร้ายเหมือนดังที่เขาเห็นในภาพก็ได้ ก็โดยการที่เราสื่อ สื่อออกไปคือถ้าสมมติเราเป็นนักทำข่าวเองเนี่ยน้อง ใจจริงของพี่น้อยเนี่ยอยากให้เราสื่อออกไปให้คนที่อื่นเขาได้เห็นว่าสามจังหวัดเราเนี่ยน่าเที่ยวมีอะไรที่จะต้องค้นคว้ามีอะไรที่จะน่าดู
เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมชายแดนใต้ นอกจากจะทำงานขับเคลื่อนสันติภาพแล้ว พวกเธอยังมีความพยายามที่จะสื่อสารเรื่องราวจากพื้นที่สู่สาธารณะ จากมุมมองของคนในด้วยตัวเองอีกด้วย นักข่าวพลเมืองเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมชายแดนใต้รายงาน